สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสี Sans นะครับ จากเกม Undertale นะครับ Sans เป็นตัวตัว Sans จะเป็นกะโหลกนะครับ เราก็เป็นกระดูกเป็นโครงกระดูกนะครับ เราจะใช้สีเทานะครับ ระบายเป็นน้ำหนักเงาของของผิวหนัง Sans ไม่ใช่ผิวหนังของลำตัว Sans นะครับ ก็จะเอาเป็นเป็นแสงเข้ากลุ่มทางนี้นะครับ เข้าด้านหน้าตรงนี้ เงาก็จะอยู่ไกลๆออกไปนะครับ ตรงตา ตรงตาของ Sans นี้เราจะไม่ระบายนะครับ เพราะว่าให้มันเป็นเหมือนเป็นแสงไฟขาวๆนะครับ <coughs> ตรงนี้เว้นนิดนึงเป็นส่วนของแก้ม ให้รู้สึกว่าแก้มป่องๆนะครับคราวนี้ก็ระบายอีกรอบนึงนะครับ ให้ดูแบบเข้มขึ้นอีกแซนจะได้ดูมีน้ำหนักนะครับ แต่ปกติแล้วตัวที่อยู่ในเกมก็ดูไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ เป็นตัวแบนๆ สีเรียบๆ แต่มันก็ง่ายเกินไปนะครับ น้องๆน่าจะทำได้ไม่ยาก ก็จะสอนในเทคนิคที่ ที่น้องๆต้องฝึกตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ การระบายสีหัวของ Sans แล้วก็ตัวซี่โครงข้างในนะครับ คราวนี้มาระบายขาของ Sans อ่าก็ส่วนที่เป็นลำตัวของ Sans ก็เสร็จแล้วนะครับ อาจจะมีตรงนี้นิดนึงให้ดูแบบว่าหัวมันกลมๆนะครับคราวนี้คราวนี้ <coughs> เสื้อของแซนจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ขอดูเช็คอีกทีหนึ่งใช่ไหมอ่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ เป็นอ่าตรงตรงปกเสื้อตรงฮู้ดก็เป็นสีเทานะครับเราก็เอาสีเทาออกมาใช้อีกรอบนึงเก็บไปทำไมเนี่ย นี่นะครับสีเทาก็ระบายไปเลย ปึ๊บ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  แต่ตรงนี้อาจจะใช้สีดำมาทำน้ำหนักเข้มอีกทีนะครับเพราะว่า มันจะได้เป็นน้ำหนักที่แตกต่างจากส่วนที่เป็น โครงกระดูกของแซนนะครับ ตรงซิปตรงนี้ก็ เป็นเทาเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสีดำมาใช้ สีดำอยู่กับสีอะไรเอ่ยสีดำอยู่กับสีน้ำตาลนะครับแบล็ค ก็จะมาระบายเบาๆนะครับอย่าเข้มมาก เพราะว่า เพราะว่าเรายังมีตรงนี้นะครับ ที่จะต้องเป็นสีดำนะครับ คือกางเกงของแซนนี่เอง รองเท้าของแซนจริงๆแล้วเป็นสีขาวเนาะแต่ว่า ตรงนี้จะระบายให้เป็นสีฟ้าเดียวกับเสื้อนะครับ จะได้ให้แบบว่า มีสีบ้างเถอะอะไรแบบนี้ เป็นตัวการ์ตูนที่สีสันน้อยมากนะครับ อ้าวคราวนี้ก็เป็นสีเสื้อนะครับเสื้อของแซน เป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินออกฟ้าฟ้า <coughs> ก็จะระบายน้ำเงินนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะใช้ น้ำเงินไหนอีกดี จะใช้ตัวนี้นะครับ มาระบายเป็น ไม่ใช่ เฉดไหนล่ะ อืม มัน เอาอันนี้แหละครับเพราะว่ามันหาเฉดไม่ได้นะครับ ก็จะระบายส่วนที่เป็นเงาก่อนนะครับน้ำหนักเข้ม ลงไปก่อน น้ำหนักเข้มอีกรอบนึง แต่ว่า <coughs> ตรงนี้จะให้เป็นแบบ ไม่เยอะมากนะครับ เป็นแบบเล็กๆ ต่อมาก็เป็นสีฟ้านะครับ ระบายไปเลย โอเค เฉดนี้พอได้นะครับ ก็คือก็ พอได้ตรงนี้ก็คือสีมันไม่ได้เหมือนต้นฉบับนะครับ ก็ระบายไปนะครับ ระบายทับตรงส่วนที่เราใช้สีน้ำเงินระบายไปด้วยนะครับ มันจะได้รู้สึกว่า มันมีความเข้ม ต่อไปก็รองเท้าของแซนนะครับ ใช้สีน้ำเงิน เก็บรายละเอียดออกมาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ มันดู ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ คราวนี้ก็ ใช้สีน้ำเงินระบายตรงด้านล่างนิดนึงนะครับให้มัน เป็นส่วนที่แบบเป็นเงาของรองเท้านะครับ รองเท้านี้เป็นรองเท้าแบบรองเท้าอยู่บ้านนะครับ ใส่ในบ้าน แล้วก็เอาสีฟ้าเดียวกับเสื้อนะครับมาระบาย อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ รูปแซนจากเกม Undertale นะครับ ระบายแค่นี้ยังใช้เวลาตั้งเยอะนะครับสำหรับ รูปแซนรูปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับน้องๆที่ชื่นชอบแซนก็ลองเอาไปหัดวาดดูนะครับ หรือน้องๆคนไหนที่หัดวาดใหม่ๆตัวนี้ก็ไม่ยากมากนะครับเอาไป เอาไปใช้ในการหัดวาดได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องจากกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ